ดีค่ะ วันฝนตกนะคะ มื้อนี้ฝนตกที่นี่นะคะ เราก็แบบ เงียบๆว่างๆ ลูกค้าบ่ทันมานะคะ ก็เลย ทำอาหารที่มีในครัว เมนูนะคะ อะไรมาชมกันเลยจ้า <laughs> ลุงมนมีไก่นะคะ ก็เลยเอาลองเอาไก่บ้านค่ะ มาทำข้าวมันไก่นะคะ นี่ อันนี้ของลุงมนค่ะ ก็จะทำแบบ ให้มันดูน่าทานสักหน่อยนะคะ มี แบบนี้นะคะ <laughs> ผักชีโรยหน้ามันจะดูสวยขึ้นทันทีค่ะ น้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มสำเร็จนะคะ เรา เอามาขายเรากินแล้วอร่อยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำซุปของเรา อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ทำก๋วยเตี๋ยวด้วย พอดีมันมีกระดูก กระดูกหมูนะคะ แล้วก็ใส่ปนไปเลยนะคะ ในน้ำซุป แล้วก็มีผักบุ้งนะคะ แล้วก็มีเส้น มีลูกชิ้นพอดีค่ะ อันนี้ก็เลยเอากระดูกหมูนะคะ มา ต้มพอเปื่อยเสร็จแล้วก็เลาะนะคะ เลาะเอาแต่ กระดูกเปื่อยๆนะคะ มาค่ะ มาชิมน้ำกันนะคะ จะลองนะคะ ลองว่าแซ่บบ่แซ่บ นะ ชิมน้ำซุปก่อน อร่อยนะคะ หอมกระเทียมเจียวค่ะ เพราะว่าเจียวเอง เจียวเองนะคะ อันนี้กินข้าวมันไก่ก่อนแล้วกัน ลุงมนบ่ทันมา อืม อร่อยเด็ด ข้าวมันไก่ไม่ได้หุงนะคะ เอาข้าวที่หุงแล้วอะค่ะ มาผสมกับ น้ำมันกระเทียมเจียวมาคลุกนะคะ คลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียว แล้วก็ เนื้อไก่ที่เรา ต้มจนเปื่อยนะคะ แบบมันๆฉ่ำๆเลย อืม อร่อย เดี๋ยวต้องเรียกลุงมนก่อน เธอ รีบมาเร็ว เดี๋ยวพัดลมมันเป่าหนาแห้ง เธอจะติว่าไม่อร่อยนะ เอามาอร่อยมาก อืม อร่อยมากค่ะ ช้อนกลาง ใส่น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ นี่นะคะ แซ่บๆ อืม อร่อยมาก ถ้าไก่มันต้มได้ที่เข้ากับน้ำซุปนะคะ มันจะฉ่ำ อืม ช่วงนี้นะคะก็จะว่างมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันขายของเงียบนะคะ ก็มีโอกาสในการทำอาหารมากขึ้นนะคะ อยากกินอะไรก็ถามกันสองเท่าค่ะ เออ เธออยากกินอะไรดี ในตู้มีอะไรก็ทำกินนะคะ ที่นี่ก็ใช้ไก่ของที่เรามีนะคะ ก็คือไก่บ้านของฟาร์มลุงมนนั่นเอง แล้วก็ทำกินสองเท่าไปเงี้ยค่ะ มาน้องมาแนงก็ก็แก๊กๆนะคะ คนไหนมาเอออยากกินด้วยก็มานะคะ ไม่ได้ห่วงเลยค่ะ คือเราก็ดีใจเลยนะคะ เวลามีคนมาหา เพราะว่าอยู่สองคนมันก็เหงาเนาะ ยิ่งถ้าเวลาเด็กน้อยมาเนี่ยเนาะ เราก็จะรู้สึกแบบ
บ่พอกินจักทีข้าวหน้าแห้งละ
เออดีใจนะคะ แล้วเราก็จะให้ของเด็กน้อยนี่เยอะมาก แต่ว่าเราก็ทำอาหารการกินแบบนี้ค่ะ ที่บ้านนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ที่เราอยากกินแล้วก็หามาทำเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็แบ่งปันคนอื่นด้วยนะคะ ถ้าอยากกินก็มาเลยนะคะ ตอนนี้คนอ้วนก็จะกินไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ตามในคลิปวิดีโอเลย กินจานเดียวแต่แบบจานพูนๆเลยค่ะ พร้อมด้วยก๋วยเตี๋ยวลุงมนก็ว่าสดทีหลังฮ้อนๆแซ่บๆนะคะ นี่ก็คือคลิปวิดีโอนะคะ ของช่องบ้านสวนลุงมนที่เวลาเราขายของชำ เวลาเราทำอาหารการกินนะคะ เวลาเราใช้ชีวิตค่ะ